สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดรสุรัตน์ บัวเลิศ อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมประจำรายการด้วย หัวข้อของการพูดคุยวันนี้ก็คือถอดบทเรียนคุกคามชีวิตคนไทยซ้ำซาก ไฟไหม้โรงงานเก็บสารเคมีระยอง ซ้ำซากนะ มันยังไงครับอาจารย์
คือถ้าย้อนหลังกลับไปในอดีตหลายปีก่อนถ้าเราจำได้คนที่อยู่กรุงเทพเนาะ
อ่า ครับ
ท่าเรือคลองเตย
อ่า
โกดังไฟไหม้ระเบิดข้างในมีอะไรไม่รู้
ครับ อืม
ปัจจุบันเหตุการณ์แบบเดียวกันที่ท่าเรือคลองเตยเมื่อสักสามสิบปีก่อนวันนี้ก็เกิดขึ้นอีก
แล้วก็
ที่บ้านค่ายที่ระยองก็ยังไม่รู้อีกข้างในมันคืออะไร
แล้วก็ไม่รู้อีกเหมือนกันอ๋อ
ฉะนั้นประเด็นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบทเรียนสำคัญที่สุดเลยครับแล้วเราจะจัดการมันได้ยังไง
แต่ภาพอะดูภาพภาพมันเป็นไฟไหม้ออกมาเป็นควันมโหฬาร
ขอภาพแรกเลยนะครับ
เราไม่รู้อะไรเลยเหรอครับอาจารย์
นั่นแหละครับเพราะเนื่องมาจากข้างในเนี้ยมันมีสารเคมีและวัตถุอื่นๆอยู่มากมาย keyword ของภาพนี้ก็คือเชื้อเพลิงเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้และมีปริมาณมาก
นี่คือพื้นที่
ควันที่เกิดขึ้นที่บ้านค่าย
บริเวณวิน โปรเซส
บริษัทวินโปรเซสจำกัดครับ
อ่า อยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
ใช่ครับ
เอ้าอาจารย์ผมเห็นเนี่ยถังเต็มไปหมดเลย
อ่าทางนั้นข้างในเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เราไม่รู้เหรอครับ อ๋อ
โดยปกตินะครับในต่างประเทศหรือตามกระบวนการที่ถูกต้อง
ครับ
จำเป็นจะต้องมีการทำบัญชี สาร
อืม
แล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันคืออะไรบ้างฉะนั้นพอเวลาเกิดปัญหานักดับเพลิงคนที่จะเข้าไปทำงานในพื้นที่เขาจะได้เตรียมตัวถูกว่าใช้สารอะไรเพื่อไป ดับไฟ
ผมเชื่อว่าชาวบ้านแถวแถวโรงงานเนี่ยเห็นถังเนี่ยผมว่าเขาเห็นมานานแล้วล่ะแล้วก็เห็นมาเยอะแล้วล่ะแสดงว่าเห็นแค่นั้นเนี่ยไม่พอ
ใช่ต้องรู้ครับว่ามันคืออะไรเพราะสารเคมีมันเป็นสิ่งที่
อ๋อ
เป็น เป็นอะไรที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในมันคืออะไรบ้าง
อืม
สารเคมีบางประเภทโดนน้ำ
ครับ
แล้วเกิดระเบิดสารเคมีบางประเภทบางประเภทเปิดออกมาเจออากาศแล้วเกิดไฟไหม้ฉะนั้นหมายความว่าสารเคมีแต่ละชนิดมีสมบัติไม่เหมือนกัน
ครับ
ในกระบวนการที่ถูกต้องเขาจะต้องมีป้ายแปะแปะไว้ว่ามันคืออะไรและเป็นสารกลุ่มประเภทอะไร explosive ไฟไหม้หรืออะไรบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เกิดปัญหาแบบนี้มันเหมือนกับ เราทำค็อกเทลนะครับใส่ทุกอย่างเข้าไปหมดโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างควันที่เกิดขึ้นแน่นอนครับมองในแง่ของการกระจายตัวนี่เกิดกลางวันแน่นอนเพราะการลอยตัวเป็นแบบนี้แต่เวลากลางคืนการลอยตัวไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับ อ่า ครับ อ่า
งั้นขอภาพถัดไปครับ
ยังไงครับ
บทเรียนของเราเนี่ยเราควรจะรู้มันตั้งแต่วันแรกที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เราพบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า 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 จุดนี้นะ เก้าโมงครึ่ง
ครับเก้าโมง
ของวันจันทร์นะอ่า
ของวันจันทร์แล้วจนไปถึงสุดท้ายณเวลาใกล้ๆเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ควันในแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ เนี่ยเพิ่งไหม้ในแค่นี้เองอ่า
ครับ ใช่ครับควันที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่สารนั้นโดยตรงนะครับแต่มันเป็นสารที่ถูกไฟไหม้มีการเปลี่ยนสภาพไปแล้วมีควันมีเขม่ามีการเกิดปฏิกิริยาข้างใน
อ๋อ อาจารย์กำลังจะอธิบายว่าสารเคมีที่อยู่ในถังเมื่อมันโดนไฟมันจะโดนมีออกซิเจน มีน้ำเข้าไปผสม
ครับมีความร้อนเข้าไปเกี่ยวข้องมีการเปลี่ยนรูป
อ๋อ มันจะเปลี่ยนรูป
ใช่ครับบางครั้งสมมติสารเคสารเคมีเหล่านั้นเป็นตัวทำละลายเพราะมันเผาไหม้มันเป็นกลุ่มของไฮโดรคาร์บอนซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มของ
ครับ ครับ
volatile organic compound ออกมาตรงๆหรืออาจจะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของ particle ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคำยากทางวิชาการ <laughs> ง่ายๆคือสารก่อมะเร็ง ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยครับมันมีกลุ่มของสารก่อมะเร็งเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ๋อ นี่ไง อ่า อ๋อ
ในกลุ่มของสารที่เราเรียกว่าสารพันธะยากๆของทางเคมี
อ่า
ไอ้พวกเหล่านี้แหละครับมันเป็นตัวที่มันอันตราย
อืม
ถ้าเราวัด คุณภาพอากาศโดยตรงเราอาจจะไม่เจอพวกนี้ต้องเข้าแลบวิเคราะห์
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงช่วงไหน ของ ของไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับครับมันเกิดตั้งแต่ช่วงแรกเลยแต่อย่างไรก็ดีนะครับบทเรียนที่เราเห็นในมุมดีก่อน
อาจารย์ตอบได้ไหม นี่เลยเหรอครับอ่า
กรมควบคุมมลพิษเข้าไปเร็วมาก
อ๋อ อ่ะข้าง
และประกาศนะครับประกาศให้ประชาชนออกนอกพื้นที่เสี่ยง
ฮะ อ่า
ผมว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง แต่เนื่องมาจากเขาทำได้แค่นี้เนื่องมาจากว่าเขาไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรบ้าง
อ่า ครับ อ๋อ ต้องเอาคนออกมาก่อนแหละ
ใช่เพื่อป้องกันชีวิตถัดออกมาหลังจากนั้น
อ่า ประมาณเก้าชั่วโมง
จังหวัด ครับจังหวัดเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
อ่า
มันเป็นขั้นตอนของเขา
ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่
อ๋อ เป็นพื้นที่ภัยพิบัติ อ่า
แต่ผมมองอย่างนี้ครับว่า เหตุการณ์ฉุกเฉิน ไฮไลท์หรือความสำคัญมันอยู่ที่เวลา
ครับ
ยิ่งถ้าเราทำอะไรเร็วฉับไว มันก็จะลดความเสียหายที่ตามมาได้อันนี้ผม
อืม
mark เป็นประเด็นแรกของบทเรียนเนาะ
แล้วเวลานี้เท่านี้เพียงพอไหม
ผมว่าถ้าเกิดมันเร็วกว่านั้นได้ก็จะยิ่งดี
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องของการประกาศภัยพิบัติหลังจากนั้น เเมื่อเขาดับไฟส่วนใหญ่ได้
ครับ
ใช้คำว่าดับนะก็ใช้คำว่าควบคุมดีกว่า
อ่า
แต่ยังไม่สามารถดับได้แบบสนิท
ครับ
จะเห็นได้ว่าณเวลานี้ณเวลาที่ใกล้ๆเนี้ย
ครับ
เราก็ยังพบการปะทุ
อ่า
สาถามว่าทำไมไม่ดับไปเลยล่ะครับอาจารย์คำตอบมันอยู่ที่ว่าสารเคมีบางอย่างมันไม่สามารถดับได้ด้วยทางตรง
ครับ อืม อืม
และเขาก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร
คำว่าปะทุเนี่ย มลพิษมลสารมันยังออกมาอยู่ไหม
แน่นอนครับ
อ๋อ
เมื่อหลายปีก่อนถ้าเราจำที่แพรกษาได้ที่เป็นบ่อขยะ
อ่า ครับ
ผมเอารถตรวจวัดของเกษตรศาสตร์เข้าไปวัด
อ่า
เราพบกลุ่มของไฮโดรคาร์บอนและ volatile organic compound พวกสารอินทรีย์ระเหยง่าย
ครับ ครับ
ลอยเต็มอยู่ในอากาศ
อ๋อ
อันนั้นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับ
อืม
ณวันนี้ องค์ความรู้เราเรามองไปถึงไม่ใช่แค่สารอินทรีย์ระเหยง่ายแต่เราไปมองในกลุ่มของสารก่อมะเร็งและอื่นๆตามมา
ครับ อืม
พวกนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญว่า ปัญหาเนี้ยมันซีเรียสขนาดไหนและเราจำเป็นจะต้อง tackle มันได้
อืม
สักทีหรือยังย้อนหลังกลับไปถึงปี
อ่า
หกสิบ
อ่า
คุณแซคทราบไหมพื้นที่ตรงนี้เหตุการณ์บริษัทนี้เคยถูกร้องเรียนมาตั้งแต่ปี
ครับ
หกสิบ พบว่าชาวบ้านร้องเรียนและมีปัญหากันมา
อืม
หกสิบ ถึง หกสิบเจ็ด
อ่า
โอ้โหเจ็ดปี
ครับ
คำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างเจ็ดปีพอร้องเรียนมีการเข้าไปตรวจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้รีบจัดการและรีบดำเนินการ
อ่า
หลังจากมีคำสั่งให้รีบดำเนินการก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้สิ่งที่สำคัญนะครับพอเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราต้องการการติดตามตรวจสอบหนึ่ง
อ่า
อันที่สองเราต้องการฟื้นฟูพื้นที่เราไม่มีตรงนั้น
อืม
นะครับ
แต่ภาพนี้นี่กำลังจะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นจากการเกิดเพลิงไหม้
ครับ โอ้มีหลายที่ทั้งที่ซอยกิ่งแก้วที่หมิงตี้และที่อื่นๆผมกำลังบอกครับว่าในปัจจุบันเนี่ยจากสถิติเราพบว่า
โรงงาน
เหตุการณ์ที่สารเคมีที่เกิดปัญหาเกิดขึ้น
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากไฟไหม้
อ่า
และสาเหตุที่มันเกิดจากไฟไหม้นั้นส่วนใหญ่อยู่ในโรงงาน
โรงงานอ่า
นั่นคือมันสามารถชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงไหมครับว่าประเทศเรากำลังเผชิญกับอะไร
อาจารย์ใช้กราฟนี้มาคุณผู้ชมดูง่ายๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเหตุ
เหตุ
เหตุอันนี้เป็นเรื่องของแหล่ง
ที่เกิด แหล่ง
ไว้ง่ายเถอะ
ครับ
นี่คือเหตุเพลิงไหม้และแหล่งก็คือโรงงาน
ใช่ถ้างั้น
ซ้ำไหมเนี่ย
พวกนี้มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก
อ่า
ผมก็เชื่อว่าโรงงานเนี่ยเขาไม่อยากให้เกิดไฟไหม้ถ้าทำธุรกิจแบบถูกต้องนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีไฟไหม้ซ้ำซาก
อ่า
มันหมายความว่าไงระบบของรัวโรงงานไม่ดีหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันควรจะเอาเข้ามาฉะนั้นผมสรุปบทเรียนอย่างนี้นะครับก่อนที่ผ่านมาหลายปีเราไม่ได้ทำอะไร
ครับ ครับ
ถัดออกมาเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แล้วเราต้องการการติดตามการฟื้นฟู
ครับ
การติดตามตรวจสอบบ้านเรามีหมดนะครับจริงๆแล้วแต่
ครับ
มันกลายเป็น มันกลายเป็นแค่ ตัวอักษร มันไม่ได้ถูกเอาไปปฏิบัติ
อ่า อ๋อ
เรามีคำคำหนึ่ง พี อาร์ ที อาร์
ครับ
คือหมายความว่าประชาชนควรมีสิทธิ์รับรู้ว่าไอสารเคมีหรือไอมลพิษที่เกิดขึ้น
อ่า ครับ
มันถูกปล่อยออกมาจากที่ไหน และมันถูกส่งทานผ่านไปที่อะไรบ้าง
ครับ
โดยปัจจุบันเนี่ยปกติเนี่ยโรงงานเขาทำบัญชีมลสาร
ครับ
พอทำเสร็จแล้วเขาก็ audit กันอยู่ข้างในตรวจสอบกันอยู่ภายใน
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันเราต้องการที่จะรับรู้
อ๋อ
ในทางสาธารณะด้วยเหมือนกันว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันถูกส่งไปที่ไหนเพื่อที่จะได้เกิดการระวังเกิดการดูแลซึ่งกันและกัน
ครับ อา อาจารย์กำลังพูดถึงหัวใจเลยนะ เพราะว่าหัวใจที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ย
ครับ
หนึ่งคือเราไม่รู้
ครับ
ว่ามีสารอะไรอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
อันตรายแค่ไหนคุณเอามาจากไหน
ใช่ครับ
คุณเอามาเมื่อไหร่ คุณจะไปทำอะไรกับมันจนสุดท้ายมันกองอยู่แล้วมันก็อยู่ก็ไหม้ขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ใช้กฎหมายนี้ในการช่วยเหลือ
ใช้เรื่องนี้เป็นตัวที่จะบอกว่าเราจะได้ทำงานได้อย่างถูกต้อง
อ่า
โปร่งใสทุกภาคส่วน
และชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถรู้ด้วย
ก็จะสบายใจด้วย
อ่าว่าคุณอยู่ใกล้โรงงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เถียงกันไปเถียงกันมาโรงงานลุกคน คนลุกโรงงาน หรือโอเคเราอยู่ด้วยกันแต่ว่าเรามาบอกกันเถอะ
ครับ ครับ ครับเหมือนกับ
เกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกัน
เหมือนกับเรามีเพื่อนเราก็ควรจะให้เพื่อนรู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเราไม่ชอบอะไร
อ่า แล้วถ้าเรามีกฎหมายแบบนี้ ไฟไหม้โรงงานแบบระยองจะจบไปไหมครับ
ผมว่ามันจะช่วยลดได้นะครับว่า ลดปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอุบัติเหตุมันก็คืออุบัติเหตุเนาะ
ครับ
แต่พอเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหาไฟไหม้ขึ้นมาแล้วอย่างน้อยคนที่ไปดับเพลิงเขาก็ต้องรู้ว่า เขาจะเข้าไปดับอะไร
อ่า
เพราะไม่งั้นเขาไม่รู้ว่าเขาไปดับอะไร
อ่า เสี่ยงชีวิตเขาด้วยอีก
ใช่ครับถูกต้องอันนั้นคือปัญหาที่ที่เราเผชิญอยู่ปัจจุบัน
อืม อ่า
แล้วก็ฝากคนทำงานนะครับเข้าไปในบริเวณนั้นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มีการป้องกันตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ ครับ
หน้ากาก ไม่ใช่หน้ากากอนามัยแบบที่เราใช้นะครับ
ครับ
มันต้องเป็นหน้ากากที่ป้องกันมลสารทางอากาศได้
อืม ครับ
อันนี้จำเป็นจะต้องใช้
อ่า
ครับ
ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ชาว Go Green ครับ เราเห็นด้วยไหมกับการที่เราถอดบทเรียนในวันนี้ และเราต้องการร่วมกันหรือไม่ว่าอย่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานเก็บสารเคมีแบบนี้อีกเลยนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่จะได้รับผลกระทบนี้
ใกล้บ้านเราก็ได้
อ่า
ครับ
งั้นเรามาตามกันต่อนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวต่างๆต่อว่าจะจบเรื่องนี้อย่างไรครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สุรัตน์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมประจำรายการเราต้องมา
ได้เลยครับ
วิพากษ์เรื่องอื่นๆอีกนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามครับว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไรกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ